สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NKR นะคะ และในคลิปนี้เราจะมาสปอยหนังให้ทุกคนได้ดูกันค่ะสำหรับเรื่องปริศนารูหลอน
ตาไม่เห็นมันมีรูอะไรเลยเหรอ
The Whole Truth และหนังเรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องที่บังเอิญได้พบรูปริศนาบนกำแพงบ้านของตาและยาย
ความจริง มันอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา
เหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นตามมาก็
ใครอะ
ตาเอง
ค่อยๆเผยความลับอันน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับครอบครัวนี้บทสรุปจะเป็นยังไงก็ตามไปรับชมกันเลยค่ะ
บ้านยายอ่ะก็เหมือนบ้านหนูอะ
หนังก็เปิดมาที่ครอบครัวหนึ่ง แม่มีชื่อว่าใหม่ ซึ่งเธอนั้นเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เพราะสามีของเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว เธอมีลูกสองคน ลูกสาวคนโตชื่อว่าพิมพ์ และน้องชายคนเล็กชื่อว่าพัด ซึ่งตัวของพัดเองก็เป็นเด็กไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ ขาข้างซ้ายของเขานั้นไม่มีแรงตั้งแต่เกิด ทำให้ต้องดามเหล็กไว้ตลอดเวลา ซึ่งใหม่นั้นเธอก็เป็นคนที่เจ้าระเบียบมากๆ เธอจึงสอนลูกๆให้อยู่ในระเบียบเหมือนเธอเสมอ ซึ่งตัวของพัดจะเป็นคนที่ชื่นชอบการวาดรูปมากๆ แล้ววันนี้แม่จึงบอกกับพิมพ์ว่าให้พิมพ์นั้นช่วยเอาอาหารให้กับลาเต้ ลาเต้นั่นก็คือแมวที่บ้านของเขาค่ะ เพราะว่าเธอนั้นเนี่ยต้องประชุมดึก พิมพ์เลยบอกว่าวันนี้เธอก็มีซ้อมลีดเหมือนกัน ไม่ว่าง เพราะตัวพิมพ์นั้นก็เป็นถึงกัปตันเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ แม่จึงบอกว่างั้นให้พัดทำแทน หลังจากนั้นเรื่องราวก็กลับมาในตอนที่ใหม่ได้มางานเลี้ยงกับเพื่อนๆในที่ทำงาน และหัวหน้าใหม่ก็เอางานมาให้ใหม่ แล้วบอกว่าคืนนี้ให้ใหม่ช่วยรอรับโทรศัพท์ของมิสเตอร์ลีที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราด้วย เรื่องราวตัดมาที่พิมพ์กำลังเชียร์ลีดเดอร์อยู่ แล้วอาจารย์ก็บอกกับทุกคนว่าปีนี้เราก็ต้องเลือกกัปตันทีมคนใหม่ ถ้าใครอยากจะเป็นกัปตันก็ให้เพื่อนๆเสนอชื่อมาได้เลย หลังจากที่เลิกซ้อมเสร็จ อาจารย์ก็เข้ามาบอกกับพิมพ์ว่าพิมพ์จะเป็นกัปตันทีมต่อไหม เพราะว่าอาจารย์นั้นน่ะอยากจะให้พิมพ์เป็นต่อ พิมพ์ก็บอกว่าเธอก็อยากเป็นเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆของเธอเนี่ยจะเสนอชื่อของเธอไหม แป๋วเพื่อนของพิมพ์ก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวแป๋วเนี่ยจะคอย support พิมพ์เอง เรื่องราวก็ตัดมาที่พัด ซึ่งตัวพัดนั้นหลังจากเลิกเรียน เขาก็ได้พาเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะที่มีชื่อว่าเฟรมมาเล่นเกมที่บ้าน ซึ่งในตอนนั้นเองพิมพ์ก็กลับเข้ามาที่บ้านพอดี แล้วเฟรมก็เดินขึ้นไปบนบ้าน และแอบเปิดประตูของห้องพิมพ์แอบดูพิมพ์กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ จังหวะนั้นพิมพ์ก็หันมาเห็นพอดี เธอจึงเข้ามาปิดประตูห้อง แต่เฟรมก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เพียงแค่ดูเฉยๆ พิมพ์ก็พยายามตะโกนเรียกน้องชายที่อยู่ด้านล่างเนี่ยให้ขึ้นมาช่วย แต่พัดก็พยายามเดินขึ้นมาบันไดแล้ว แต่ทว่าเขาก็ล้มลงไปเพราะว่าขาเขาไม่มีแรงเฟรมจึงบอกกับพิมพ์ไปว่าเขามีความลับบางอย่างจะบอกพิมพ์ แต่ให้พิมพ์นั้นเปิดประตูให้เขาเข้าไปหน่อย พิมพ์จึงแกล้งจะเปิดประตู แล้วทีนี้เธอก็ปิดงับประตูอย่างแรง ประตูได้ทับเข้าที่ขาข้างหนึ่งของเฟรม และพิมพ์ก็ปิดประตูห้องได้ เฟรมจึงลงมาโวยวายกับพัดแล้วก็บอกว่าดูสิดูที่พี่สาวมึงทำกับกู เฟรมจึงเอาโทรศัพท์มือถือของเขาขึ้นมา แล้วก็พยายามจะเปิดคลิปให้พัดดู แล้วบอกว่ามึงดูสิ ถ้าคลิปนี้มันหลุดออกไปนะ มึงจะว่ายังไง มึงอย่าลืมนะว่ามึงสัญญาอะไรกับกูไว้ ซึ่งเฟรมนั้นเขามีคลิปวิดีโออะไรบางอย่างที่เอาไว้ใช้แบล็กเมย์พัดอยู่นั่นเอง ฉากก็ตัดไปที่แม่หลังจากที่ประชุมเสร็จ แม่ก็กำลังจะขับรถกลับบ้านในช่วงที่มีฝนตกหนัก แต่แม่นั้นก็ได้ก้มมองดูโทรศัพท์แล้วเมื่อเงยหน้าขึ้น ก็พบว่ามีรถอีกคันหนึ่งกำลังพุ่งตรงมาประสานที่รถของเธอทำให้ใหม่นั้นประสบอุบัติเหตุ แล้วเรื่องราวก็ตัดมาที่บ้านของพิมพ์ ซึ่งมีชายแก่คนหนึ่งขับรถมาที่บ้านของพิมพ์แล้วมาเคาะประตูบ้าน พิมพ์ที่นอนหลับอยู่ตรงโซฟาเธอก็ลุกขึ้นมา แล้วก็เปิดประตูให้กับชายแก่คนนั้นเธอจึงถามว่าชายแก่คนนี้เป็นใครชายแก่คนนี้จึงบอกว่าเขาเป็นตาของพิมพ์พิมพ์จึงบอกไปว่าแต่แม่ไม่อยู่บ้านตาจึงบอกว่านี่ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าแม่ของหนูประสบอุบัติเหตุรถชนอยู่ที่โรงพยาบาลตาจึงพาพิมพ์และพัดไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลทำเอาเด็กสองคนเนี่ยก็เสียใจอย่างมากที่เห็นแม่ในสภาพแบบนี้เธอจึงถามตาว่าอาการของแม่เป็นยังไงบ้างตาก็บอกว่าอวัยวะภายในไม่ได้กระทบกระแทกอะไรมากสิ่งที่กระทบกระแทกมากๆเลยนั่นคือสมองแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะฟื้นเมื่อไหร่โอกาสที่จะฟื้นก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งขณะนั้นเองยายก็เดินเข้ามาแล้วยายก็โผล่เข้ากอดพิมพ์เพราะยายนั้นจำพิมพ์ได้แต่เมื่อยายเนี่ยมองไปที่หน้าของพัดยายกลับเรียกพัดว่าไอ้กิจแล้วตาก็บอกว่านี่เป็นเจ้าพัดหลานของเราเองแล้วยายก็เลยเข้าไปกอดพัดซึ่งยายก็บอกให้ทั้งสองคนนั้นไปอยู่ที่บ้านของตาและยายก่อนพิมพ์จึงบอกว่าเธอต้องไปอยู่ที่นั่นจริงๆหรอยายบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกที่นั่นเป็นที่ที่พิมพ์เกิดมาหลังจากนั้นตากับยายก็พาพัดและพิมพ์เข้ามาที่บ้านหลังนี้ซึ่งเมื่อพิมพ์เข้ามาในห้องที่ตัวเองต้องนอนก็พบกับรูปของแม่ในวัยเด็กแล้วก็เหมือนเห็นรูปของแม่ที่เหมือนถูกฉีกเอาคนข้างๆออกซึ่งพิมพ์เธอก็นึกได้ว่าลืมเจ้าลาเต้ไว้ที่บ้านเช้าวันต่อมาทั้งคู่ได้ลงมาข้างล่างกินอาหารเช้าที่ตานั้นได้เตรียมเอาไว้ให้ซึ่งตานั้นก็เตรียมอาหารเช้าไว้แบบเดียวกับที่แม่เคยเตรียมไว้ให้เลยพิมพ์จึงถามไปว่ายายไปไหนตาจึงบอกว่ายายน่าจะไปคุยเล่นกับเพื่อนข้างบ้านแล้วตาก็บอกว่ายายฝากให้พัดนั้นกินนมแก้วนี้ให้หมดพิมพ์จึงถามว่าจะต้องอยู่ที่บ้านหลังนี้อีกนานแค่ไหนตาก็ได้บอกว่าก็คงจนกว่าแม่ของแกจะฟื้นขึ้นมาจากนั้นพิมพ์และพัดจึงขอกลับบ้านเพื่อไปเอาข้าวของที่ไม่ได้เอามาแล้วก็ขอเอาเจ้าลาเต้มาเลี้ยงที่นี่ด้วยซึ่งตาก็อนุญาตแล้วพิมพ์และพัดนั้นก็ไปเอาข้าวของที่บ้านและเจ้าลาเต้มาที่บ้านนี้จู่ๆตัวของพัดเขาก็ได้เห็นรูอะไรบางอย่างที่ข้างฝาผนังพัดจึงเอาตาของตัวเองไปส่องดูสิ่งที่พัดได้เห็นคือบ้านหลังเก่าๆหลังหนึ่งสภาพมันเก่ามากๆแล้วจู่ๆก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่น่ากลัวมากๆเด็กคนนี้ได้เปิดประตูออกมาจากห้องใต้บันไดซึ่งก็ทำให้พัดตกใจเป็นอย่างมากพัดจึงเรียกให้พิมพ์ไปดูให้พิมพ์เนี่ยลองดูรูนี้หน่อยแล้วพิมพ์ก็บอกว่าพัดเป็นคนทำหรอพัดจึงบอกว่าเขาไม่ได้ทำพิมพ์เลยคิดว่าข้างบ้านน่าจะเจาะผนังทะลุมาที่นี่แล้วเธอจะไปบอกตาและในคืนนั้นพิมพ์จึงเล่าเรื่องรูที่ฝาผนังบ้านให้ตาฟังซึ่งตาก็งงมากว่ามันคือรูอะไรเธอจึงพาตาไปดูแต่เมื่อตานั้นมาดูที่ฝาผนังนี้ตากลับมองไม่เห็นรูอะไรเลยซึ่งขณะนั้นเองยายก็เดินเข้ามาค่ะพิมพ์เลยถามไปว่ายายเห็นหรือเปล่ายายก็บอกว่าไม่เห็นเหมือนกันนะซึ่งก็ทำให้ตาหงุดหงิดเป็นอย่างมากยายจึงบอกว่าใจเย็นๆหน่อยเด็กพวกนี้คงไม่ได้ถูกสอนมาให้เป็นเด็กเลี้ยงแกะหรอกใช่ไหมพิมพ์และพัดที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้หันมาสบตากันซึ่งพัดก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้โกหกด้านตาก็หงุดหงิดกว่าเดิมเขาจึงเดินขึ้นไปบนบ้านแล้วบอกว่าไม่อยากจะเถียงด้วยแล้วซึ่งขณะนั้นยายก็หันไปมองที่ห้องใต้บันได ตรงนั้นมันเหมือนเป็นรอยคาบวงกลมที่เคยมีนาฬิกาแขวนอยู่ยายจึงบอกกับเด็กๆว่าสองทุ่มครึ่งแล้วไปนอนกันได้แล้วเด็กๆก็งงมากว่าเหตุการณ์นี้มันคืออะไรกันแน่พิมพ์จึงมาถามพัดว่าหรือเราทั้งสองคนจะตาฝาดไปเองเราไม่ได้เห็นรูอะไรนั่นหรอกพัดเลยบอกว่าจะไม่เห็นได้ไงล่ะพัดลองส่องดูในรูแล้วเห็นมีเด็กผู้หญิงคนนึงอยู่ในนั้นด้วยน่ากลัวมากๆเลยพัดถามกับพิมพ์ไปว่าพี่พิมพ์แน่ใจเหรอว่าเขาสองคนเป็นตากับยายของเราจริงๆพิมพ์จึงบอกว่ามันก็ต้องใช่สิก็เห็นรูปแม่เยอะแยะเต็มห้องไปหมดเลยเช้าวันต่อมาพัดก็มาส่องที่ผนังนั่นเหมือนเดิมแต่ทว่าวันนี้เขากลับไม่เห็นรูนั่นแล้วซึ่งยายก็ได้เตรียมเอานมไว้ให้พัดเหมือนเดิมแล้วก็บอกให้พัดเนี่ยดื่มให้หมดพัดบอกว่าเขาไม่ชอบกินนมยายจึงบอกว่ากินเข้าไปเถอะมันเป็นนมแคลเซียมแล้วก็บำรุงกระดูกด้วยแล้วยายก็ขอร้องให้ทั้งสองคนนั้นเลิกพูดเรื่องรูนั้นได้แล้วเพราะว่าตาเป็นคนขี้โมโหมากๆเดี๋ยวจะโดนดุเอาแล้วในเย็นวันนั้นพัดก็ได้พาเฟรมมาเล่นที่บ้านของตาและยายซึ่งเฟรมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเขาจึงบอกกับพัดไปว่าทำไมมึงไม่เอาเกมมาด้วยด้านพัดก็เสียงแข็งขึ้นมาแล้วบอกกับเฟรมไปว่าเลิกยุ่งกับพี่สาวเขาสักทีนั่นทำให้เฟรมโมโหมากเฟรมก็เอาคลิปวิดีโอมาขู่พัดเหมือนเดิมว่าอยากให้เขาปล่อยคลิปนี้ไหมรับรองคนแชร์ไปทั่วโรงเรียนแน่และในขณะนั้นจู่ๆพัดก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาจากรูนั่นซึ่งรูนั่นก็ปรากฏให้พัดเห็นอีกแล้วพัดจึงค่อยๆเดินเข้าไปดูซึ่งเขาได้ชี้ให้เฟรมดูว่าเฟรมเห็นรูนี่หรือเปล่าแต่เฟรมก็บอกว่ารูอะไรไม่เห็นเลยนี่มึงหลอนหรือเปล่าเนี่ยพัดจึงส่องเข้าไปในรูนั้นแล้วก็ได้เห็นเด็กผู้หญิงคนเดิมซึ่งพัดก็ผวาแล้วก็ผงะถอยออกจากรูนั่นซึ่งเฟรมก็ไม่รู้ว่าพัดเป็นอะไรและเขาก็อยากจะลองพิสูจน์ว่าพัดเห็นอะไรกันแน่เฟรมจึงเอาตาของเขาไปส่องดูตรงที่พัดบอกแต่เขาก็ไม่เห็นรูอะไรแต่จู่ๆใบหน้าของเฟรมก็เหมือนมีใครบางคนมาจับกระแทกกับผนังจนจมูกของเขานั้นเลือดสาดออกมาเฟรมจึงด่าพัดว่าพัดผลักเขาใช่ไหมแต่พัดก็บอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยซึ่งขณะนั้นพิมพ์ก็กลับมาบ้านพอดีเธอจึงถามว่ามีเรื่องอะไรกันเฟรมเลยขู่พิมพ์ไปว่าจบแล้วชีวิตของพิมพ์น่ะหลังจากนั้นเฟรมก็เดินออกจากบ้านไปพิมพ์จึงถามว่าเมื่อกี้ไอ้เฟรมพูดว่าอะไรทำไมชีวิตพี่ต้องจบด้วยพัดจึงบอกว่าไอ้เฟรมมันแอบถ่ายคลิปวิดีโอของพี่พิมพ์ตอนที่พี่พิมพ์อาบน้ำทำให้พิมพ์งงมากว่ามันมีได้ยังไงซึ่งพิมพ์นั้นก็ถามพัดว่าแล้วพัดเคยเห็นหรือเปล่าพัดจึงบอกว่าเห็นแค่แวบๆน่ะพิมพ์จึงบอกว่าแล้วพัดไปทำแบบนั้นกับไอ้เฟรมป่านนี้มันไม่แชร์คลิปไปหมดแล้วหรอซึ่งพัดก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำในคืนนั้นเองทางพัดและพิมพ์ก็ได้ยินเสียงของยายที่กรีดร้องออกมาจากชั้นล่างทั้งคู่จึงออกมาจากห้องแล้วก็ได้เจอกับตาแต่ตาบอกให้ทั้งสองคนนั้นกลับเข้าไปนอนเดี๋ยวตาจะลงไปดูยายเองแต่ทั้งสองคนนั้นก็ไม่ทำตามแล้วมาแอบมองอยู่ตรงซอกบันไดซึ่งตัวของตาก็พยายามพยุงยายขึ้นยายนั้นนอนอยู่กับพื้นแล้วร่างกายของยายก็บิดเบี้ยวไปรวมถึงหน้าตาของยายด้วยจู่ๆยายก็หันมาบอกกับตาว่าไอสารเลวกูไม่มีวันให้อภัยมึงเรื่องราววันต่อมา ตานั้นก็ได้มาที่โรงพัก ซึ่งโรงพักนี้ก็เป็นโรงพักเก่าที่ตานั้นเคยทำงานอยู่ที่นี่ แต่ตานั้นได้เกษียณไปแล้ว ตาได้มาหาเพื่อนรุ่นน้องที่เขารักษาการอยู่ที่นี่ ตาต้องการมาตามคดีของลูกสาวที่ถูกรถชน ซึ่งรถคันนั้นเป็นรถของลูกเจ้าสัวคนหนึ่ง ที่ตรวจสอบแล้วว่ามีแอลกอฮอล์ในเลือด แต่ลูกเจ้าสัวนั้นบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนขับรถ คนที่ขับคือเพื่อนของเขาต่างหาก ซึ่งตาก็ไม่พอใจอย่างมาก และคิดว่าลูกเจ้าสัวนั่นแหละเป็นคนขับรถ แต่มันบ้วยความผิดให้คนอื่น ตำรวจรุ่นน้องจึงบอกกับตาไปว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินไปเลยดีกว่า ตาจึงตอบกลับไปว่ายังไงก็ตาม เขาจะเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ด้วยน้ำมือของเขาเอง เพราะว่าเขาน่ะมีลูกเพียงคนเดียว ตอนนี้ลูกของเขานอนโคม่าอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเดือนแล้ว เขาไม่อยากให้หลานๆเขาต้องเสียแม่ไป หนังก็ตัดกลับมาที่พิมพ์ พิมพ์บังเอิญได้เจอกับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่ตรงโซฟา ซึ่งนั่นมันเป็นโทรศัพท์ของเฟรมนั่นเองที่ทำตกเอาไว้ แต่พิมพ์ก็ยังไม่ได้เปิดดูอะไรในโทรศัพท์เลย จู่ๆเสียงก็ดังมาจากฝาผนังนั้นเหมือนเดิม ซึ่งรูมันก็ปรากฏเหมือนเดิม พิมพ์ซึ่งให้พัดไปดูต้นทางว่าตากับยายมาหรือเปล่า เดี๋ยวเธอจะส่องดูรูนี่เอง เธอมองเข้าไปในรูก็พบว่าด้านในมันเป็นบ้านหลังเก่าๆ แล้วก็มีเด็กผู้หญิงคลานออกมาจากห้องใต้บันได ซึ่งพิมพ์ก็ตกใจเป็นอย่างมาก เธอจึงบอกกับพัดว่าเราต้องรีบไปช่วยเด็กผู้หญิงคนนั้น เธอกำลังจะตาย พัดจึงมาส่องดูรูอีกครั้ง แล้วเขาได้เห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นที่ศีรษะของเธอมีรูแล้วเธอก็ยื่นหน้าเข้ามาตรงหน้าพัด ซึ่งทำให้พัดตกใจเป็นอย่างมาก แล้วพัดก็บอกไปว่าเขาจะไม่เข้าไปในบ้านหลังนั้นเด็ดขาด เพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะต้องเป็นผีแน่ๆเลย ซึ่งพิมพ์นั้นก็ไม่เข้าใจว่าพัดพูดอะไร เด็กคนนั้นกำลังจะตายนะ เราต้องรีบไปช่วย จากนั้นพิมพ์ก็มองเข้าไปในรูนั้นอีกครั้ง ก็ได้เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เขาอุ้มเด็กอยู่ จู่ๆเธอก็อ้วกออกมาเป็นเลือด ซึ่งพิมพ์เกิดอาการหน้าเสียแล้วหันมาบอกพัดว่าเราไม่ต้องเข้าไปในบ้านหลังนั้นหรอก เด็กผู้หญิงคนนั้นต้องเป็นผีแน่นอน เธอจึงบอกกับพัดว่าอย่าไปมองที่รูนั้นอีกเด็ดขาด แล้วเรื่องราวก็ตัดไปที่พิมพ์ เธอหยิบโทรศัพท์มือถือของเฟรมนั้นขึ้นมาดู คลิปที่เฟรมถ่ายเอาไว้ เธอจึงลบคลิปนั้นทิ้งไป แต่แล้วในคืนนั้นพัดได้ยินเสียงรูนั้นอีกครั้ง แล้วพัดจึงเอาผ้าห่มมาคลุมโปง แต่จู่ๆเขาก็เหมือนได้ยินเสียงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาอยู่ใกล้ๆตัวเขา เขาจึงแง้มผ้าออกมาดูและได้เห็นว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นมันนั่งอยู่ข้างตัวพิมพ์ และกำลังจะเอามือไปจับที่พิมพ์ แต่เด็กผู้หญิงคนนี้ก็หันมามองที่พัดก่อน ซึ่งพัดก็ตกใจอย่างมาก แล้วร้องโหวกเวกโวยวายออกมา แล้วเรื่องราวก็ตัดมาที่ตอนเช้า ตาได้อ่านข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ ว่าลูกชายเจ้าสัวที่มีชื่อว่าชัยยุทธเขาบอกกับนักข่าวว่าเขาไม่ได้เป็นคนขับรถคันนั้น เพราะว่าเพื่อนเขาอ่ะเป็นคนขับ ซึ่งก็ทำให้ตานั้นโกรธอย่างมาก ที่คนผิดให้คนอื่นมารับผิดแทน เรื่องราวตัดกลับมาที่พัด ซึ่งวันนี้พัดไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะว่าพัดไอออกมาเป็นเลือด พัดจึงพักอยู่ที่บ้าน แล้วก็มียายที่คอยดูแล ยายจึงเอานมมาให้พัดกินเหมือนเดิม และพัดก็ถามไปว่าตอนเด็กๆนั้นแม่เป็นคนยังไง ยายจึงบอกว่าแม่ถูกยายเลี้ยงมาอย่างดี ยายนั้นเลี้ยงแม่ให้เป็นกุลสตรี ซึ่งแม่ก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์เหมือนกับพิมพ์เลย แล้วยายก็ถามว่าพัดวาดรูปอะไรอยู่ ยายจึงขอดู ซึ่งจู่ๆยายก็เปิดสมุดวาดรูปขึ้นมา แล้วเห็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีรูตรงหัว ซึ่งก็ทำให้ยายนั้นกลัวมากๆ เลยถามว่าทำไมพัดถึงวาดรูปน่ากลัวแบบนี้ แต่พัดก็บอกว่าเขาน่ะไม่ได้เป็นคนวาด นั่นก็ทำให้ยายงง ยายก็ลืมว่าเขาถืออะไรเข้ามานะ ยายจึงนึกได้ว่าถือนมเข้ามา ยายก็ถามไปว่าทำไมพัดยังไม่ยอมกินอีก กินให้หมดเลยนะ แล้วยายก็เดินออกจากห้องไป จากนั้นพัดก็มาเปิดในสมุดวาดรูปของเขาแต่ก็ไม่เห็นภาพอย่างที่ยายพูดเลยพัดก็เปิดไปเปิดมาจนทำให้มือของเขาเนี่ยพลาดไปโดนแก้วนมตกแตกซึ่งไอ้เจ้าลาเต้มันก็เข้ามาเลียกินนมนั่นเรื่องราวตัดมาที่โรงยิมขณะที่อาจารย์เนี่ยก็มาประกาศว่าใครจะได้เป็นกัปตันเชียร์ลีดเดอร์คนใหม่ซึ่งคนที่ได้เป็นนั้นก็คือพิมพ์นั่นเองค่ะหลังจากเลิกแถวแล้วแป๋วก็มายินดีกับพิมพ์ด้วยที่พิมพ์ได้เป็นกัปตันเชียร์ลีดเดอร์พอพิมพ์ได้ยินแบบนั้นก็เปลี่ยนสีหน้าเป็นโกรธแล้วก็หันไปด่าแป๋วว่ามึงเลิกตอแหลได้แล้วซึ่งแป๋วก็ทำหน้างงมากว่าทำไมพิมพ์ถึงพูดแบบนี้หนังก็ย้อนไปในตอนที่พิมพ์เปิดโทรศัพท์ของเฟรมค่ะซึ่งเธอก็ได้เข้าไปดูในไลน์ของเฟรมและได้เห็นแชทที่คุยกับแป๋วแป๋วถามเฟรมว่าทำไมมึงไม่ยอมปล่อยคลิปอีพิมพ์สักทีกูส่งให้มึงนานแล้วนะแต่เฟรมก็บอกว่ารออีกแป๊บเดี๋ยวกูก็กำลังจะขู่อีพิมพ์ให้ยอมกูอยู่เสร็จแล้วกูถึงจะปล่อยแล้วแป๋วก็ตอบกลับมาว่าไอ้เฮียเฟรมกูก็ยอมนอนกับมึงยังไม่พออีกเหรอวะซึ่งแป๋วนั้นคือคนที่ถ่ายคลิปวิดีโอของพิมพ์และส่งไปให้เฟรมนั่นเองพิมพ์จึงบอกว่ากูรู้หมดแล้วว่ามึงเป็นคนถ่ายคลิปกูแล้วส่งให้ไอ้เฟรมเอามาแบล็กเมล์กูมึงทำแบบนี้ทำไมวะแป๋วจึงบอกว่ามึงคิดหรอว่าคนอื่นเขาชอบมึงอะมึงลองมองไปที่คนอื่นดูสิเขาคิดกับมึงแบบไหนหรือมึงไม่เคยสนใจเลยเพราะว่ามึงอะชอบทำตัว perfect อยู่นั่นแหละจนคนอื่นเขาพากันเกลียดมึงและป่านนี้คลิปมึงก็คงว่อนเน็ตไปหมดแล้วแหละซึ่งตัวของแป๋วเธอเป็นคนปล่อยคลิปด้วยตัวเองตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นคลิปของพิมพ์หมดแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็เดินเข้ามาแล้วก็ถามแป๋วว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของแป๋วใช่ไหมแต่แป๋วก็ปฏิเสธอาจารย์จึงบอกว่าอาจารย์ได้ยินหมดแล้วและหลักฐานก็อยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้ซึ่งพิมพ์ก็เอาโทรศัพท์ของเฟรมให้กับอาจารย์ไปหลังจากนั้นพิมพ์ก็กลับมาที่บ้านและเธอก็เห็นพัดอาการป่วยหนักขึ้นเธอจึงไปถามพัดว่าอาการไม่ดีขึ้นเลยเหรอพัดจึงบอกว่าที่เขาต้องเป็นไข้แบบนี้คงเป็นเพราะบ้านหลังนี้แหละที่ทำให้เขาต้องป่วยพิมพ์ได้ถามพัดไปว่าพัดได้ไปดูที่รูนั่นอีกหรือเปล่าพัดก็บอกว่าก็รูนั่นมันเหมือนเรียกพัดอยู่ตลอดเวลาจากนั้นพัดก็ไอออกมาเป็นเลือดเหมือนเดิมพัดและพิมพ์ก็ได้ยินเสียงดังมาจากรูนั่นอีกแล้วซึ่งพิมพ์นั้นก็อดสงสัยไม่ได้เลยส่องเข้าไปที่รูจนได้เห็นว่าในบ้านหลังนั้นมีชายคนหนึ่งนอนอยู่ตรงโซฟาแล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนเดิมคลานออกมาจากห้องใต้บันไดซึ่งพิมพ์ก็บอกว่าเธอเห็นผู้ชายคนหนึ่งด้วยพัดจึงส่องเข้าไปดูอีกครั้งเขาก็ได้เห็นมันเหมือนกับพิมพ์พิมพ์จึงบอกว่าผู้ชายคนนั้นคือใครกันแน่พัดจึงเอะใจและมองย้อนกลับมาที่บ้านของตัวเองแล้วก็มองจุดที่ยายชอบมองนาฬิกาเขาบอกกับพิมพ์ไปว่าพี่พิมพ์สังเกตไหมว่าในบ้านหลังนั้นมันเหมือนกับบ้านหลังนี้เลยตรงจุดนี้และตรงจุดที่เป็นรอยคราบนาฬิกามันต้องมีนาฬิกาอยู่ที่นี่มาก่อนแน่นอนซึ่งสังเกตจากพฤติกรรมของยายที่ชอบมองไปที่นาฬิกาพัดจึงพูดถึงทฤษฎีรูหนอนคือโลกอีกมิติหนึ่งเป็นมิติคู่ขนานซึ่งในบ้านหลังนั้นมันอาจเป็นที่นี่แต่เป็นเหตุการณ์ในอดีตก็เป็นได้ขณะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันจู่ๆตาก็เดินเข้ามาพิมพ์จึงถามตาไปว่าเคยเห็นเด็กผู้หญิงที่อยู่ข้างบ้านไหมตาจึงบอกว่าพูดเรื่องอะไรข้างบ้านเป็นบ้านรกร้างมานานแล้วไม่มีคนอยู่อย่าพูดถึงเรื่องรูนั่นอีกนะตาจึงให้พิมพ์และพัดช่วยกันดันชั้นวางของมาปิดรูนั่นแต่ในคืนนั้นเองจู่ๆชั้นวางของมันก็ล้มลงมาซึ่งทั้งสองคนนั้นก็พบว่ารูนั้นมันก็กลับมาเหมือนเดิมซึ่งยายก็เข้ามาเห็นเหตุการณ์นี้ด้วยเรื่องราวก็ตัดมาที่ลูกชายเจ้าสัวเขาขับรถมาที่ใต้อุโมงค์และได้เจอกับรถตำรวจคันหนึ่งมาขวางที่หน้ารถของเขาอยู่ซึ่งตำรวจคนนั้นก็คือตานั่นเองตาได้เอาชุดตำรวจเก่าของเขามาใส่แล้วก็มาขวางรถของชัยยุทธเอาไว้ซึ่งชัยยุทธก็ถามว่าจะเอาอะไร เดี๋ยวให้พ่อจัดการให้ ซึ่งตาเขาไม่ได้ต้องการเงิน และต้องการจัดการกับชัยยุทธด้วยมือของเขาเอง ขณะนั้นเองชัยยุทธก็เริ่มโมโหที่ตาเนี่ยพูดจาไม่ดีกับเขา เขาจึงก้มไปหยิบปืนในลิ้นชักรถ แล้วตาก็ดึงร่างของชัยยุทธมากระทืบที่ด้านล่าง ชัยยุทธจึงขู่ตาไปว่า ถ้าเขารู้ว่าตานั้นอยู่สอนอไหน เขาจะตามล่าตา รับรองว่าตานั้นโดนแน่ ตาจึงเดินเข้าไปในรถ แล้วก็หยิบขวดเหล้าที่อยู่ในรถของชัยยุทธออกมา แล้วก็จุดไฟเผา เรื่องราวตัดมาที่โรงพยาบาลหนึ่ง ซึ่งณตอนนี้ใหม่ได้ฟื้นขึ้นมาแล้ว หมอจึงบอกว่าคุณใหม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เขาพยายามโทรหาคุณพ่อของคุณใหม่อยู่ เขาบอกกับผมไว้ว่าถ้าคุณใหม่ฟื้นมาแล้วเนี่ยให้ติดต่อหาเขาด่วนเลยใหม่จึงถามหมอไปว่าแล้วลูกๆของเธอนั้นอยู่ที่ไหน หมอจึงบอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ลูกๆของคุณเนี่ยมีคุณตาและคุณยายกำลังดูแลอยู่ ซึ่งก็ทำให้ใหม่นั้นตกใจเป็นอย่างมาก เธอพยายามที่จะออกจากโรงพยาบาลในตอนนี้เลย จากนั้นภาพก็ตัดมาที่พัดและพิมพ์ ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ถามกับยายไปว่ายายเห็นรูนี่หรือเปล่า ยายบอกว่ายายก็เห็น แต่ที่ยายนั้นไม่พูดก็เป็นเพราะว่าตาเนี่ยเป็นคนโมโหร้าย ตาพยายามให้ยายนั้นกินยาอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ยายเนี่ยลืมเรื่องรูนั่นไป เรื่องราวมันเกิดตั้งแต่ สิบห้า ปีก่อนแล้ว และในขณะนั้นเองรูนั้นมันก็มีเสียงดังขึ้น พิมพ์จึงเดินเข้าไปดูในรูนั้นอีกครั้ง และภาพที่เธอเห็นก็คือชายคนเดิมที่นอนอยู่ตรงโซฟา แต่ครั้งนี้มีแม่ของเธอด้วย แม่ของเธออุ้มเด็กคนหนึ่งเข้ามา แล้วเขาเรียกผู้ชายคนนี้ว่ากิจ และถามว่าพิญญาอยู่ไหน ซึ่งขณะนั้นตาและยายก็เดินเข้ามา ทั้งสองคนนั้นหาพิญญาไม่เจอ พิมพ์จึงถามยายว่าเมื่อเธอได้เห็นตากับยายที่อยู่ในวัยที่ไม่แก่เท่านี้ แล้วเห็นแม่อุ้มเด็กมาด้วย พัดจึงส่องเข้าไปในรูอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้ทุกคนได้เจอร่างของเด็กที่มีชื่อว่าพิญญา ซึ่งก็คือเด็กผู้หญิงคนที่เป็นวิญญาณที่ให้พัดเห็นบ่อยๆ เธอได้อยู่ห้องใต้บันได ซึ่งทุกคนนั้นก็โทษว่าเป็นฝีมือของกิจที่ไม่ดูแลลูก ปล่อยให้ลูกนั้นต้องตาย พัดจึงถามว่าสรุปแล้วพิญญาเนี่ยคือใครกันแน่ ทำไมแม่เรียกพิญญาว่าเป็นลูก ซึ่งขณะนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงปืนดังออกมาจากรูนั่น ซึ่งทุกคนก็ตกใจเป็นอย่างมาก ยายจึงมาเล่าให้พัดและพิมพ์ฟังว่าแท้จริงแล้วกิจคือพ่อของพัดและพิมพ์ แล้วก็พิญญาที่เป็นพี่สาวคนโตที่เสียชีวิตไปแล้ว กรีดเป็นคนไม่เอาไหน และชอบวาดรูปมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ติดเหล้า ซึ่งตัวของพิญญาที่อยู่บ้านกับกรีดสองคน เด็กคนนี้ไม่ค่อยสบาย และใบหน้าของเธอนั้นก็ไม่เหมือนคนอื่น เธออยากจะเล่นกับพ่อ เพราะเธอเนี่ยไม่มีเพื่อนเล่นเลย กรีดจึงบอกว่างั้นมาเล่นซ่อนหากัน ให้พิญญาไปซ่อนแล้วเดี๋ยวพ่อจะไปตามหาพิญญาเอง จากนั้นพิญญาแอบเข้าไปที่ห้องใต้บันได หลังจากนั้นเรื่องราวก็ย้อนกลับไปในตอนที่ยายลงมาข้างล่าง แล้วก็พบว่ากิจได้เสียชีวิตไปแล้ว ยายจึงถามว่าเป็นอะไร ตาจึงบอกว่าไอ้กิจมันมาแย่งปืนของเขาไป เรื่องราวตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ซึ่งขณะนั้นเองพัดเขาก็อ้วกออกมาเป็นเลือด พิมพ์จึงบอกว่าเราต้องพาพัดไปโรงพยาบาลนะยาย แต่ยายก็พูดว่าไม่ต้องไปหรอก นอนพักซะเดี๋ยวก็หาย และในขณะนั้นเองใหม่ที่หนีออกมาจากโรงพยาบาล ก็กำลังเดินเข้ามาในบ้านของตาและยาย เธอก็เหลือบไปเห็นเจ้าลาเต้ที่นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน เรื่องราวตัดกลับเข้ามาในบ้าน ซึ่งยายก็ไปเอานมอุ่นๆมาให้พัดกินอีกแล้ว แต่พิมพ์ก็บอกว่าพัดไม่สบายนะยาย ยังจะให้กินนมอยู่อีกหรอ จู่ๆยายก็มีอาการหลงๆลืมๆเกิดขึ้นแล้วก็เรียกพัดว่าพิญญากินนมนี่ซะจากนั้นใหม่เข้ามาในบ้านแล้วก็บอกกับยายว่าอย่ามายุ่งกับลูกของหนูซึ่งยายนั้นก็ดีใจที่เห็นว่าใหม่เนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วแล้วใหม่ก็บอกว่าเพราะว่าแบบนี้แหละเธอถึงไม่อยากกลับมาที่บ้านหลังนี้อีกแล้วต่อไปเธอจะไม่ให้ลูกของเธอนั้นมาที่บ้านหลังนี้อีกเด็ดขาดเธอกำลังจะพาลูกๆของเธอนั้นออกไปจากบ้านหลังนี้แต่เมื่อเปิดประตูออกมาก็เห็นตาเนี่ยเอาปืนมาจ่อทั้งสามคนไว้ใหม่ได้ถามกับพ่อของเธอว่าพ่อมีเรื่องอะไรที่ยังไม่บอกหนูอีกพ่อมีความลับอะไรก็ให้บอกมาที่แท้จริงแล้วคืนนั้นกิจตายยังไงตาจึงบอกไปว่าเขาไม่มีความลับอะไรทั้งนั้นแหละอย่าไปเชื่อไอเด็กสองคนนี้มันนะมันชอบโกหกซึ่งในตอนนั้นพัดก็มีอาการไอออกมาอีกพิมพ์จึงบอกกับแม่ไปว่าพัดไม่สบายมาหลายวันแล้วแต่ยายไม่ยอมพาไปหาหมอแล้วบังคับให้พัดกินแต่นมอยู่นั่นแหละแล้วจู่ๆใหม่ก็นึกขึ้นมาได้ว่าที่พัดป่วยอาจจะเป็นเพราะว่าพัดกินนมนี่ก็ได้เธอจึงถามยายไปว่ายายใส่อะไรในนมให้พัดกินยายก็บอกว่าไม่ได้ใส่อะไรเป็นนมปกติซึ่งพิมพ์ก็บอกว่างั้นหนูขอลองกินบ้างนะแต่ยายก็บอกพิมพ์ว่าอย่ากินนะพิมพ์ห้ามกินเด็ดขาดแล้วจู่ๆแก้วนมเนี่ยมันก็ลอยขึ้นเหมือนใครปัดมันไปอย่างแรงไปกระแทกกับฝาผนังที่มันมีรูตรงนั้นซึ่งทุกคนก็ตกใจเป็นอย่างมากเรื่องราวจึงย้อนไปในตอนเด็กๆของพิญญาซึ่งยายเนี่ยก็เอานมนี่มาให้พิญญากินแล้วบังคับให้กินยาเช่นเดียวกับพัดเลยใหม่จึงถามแม่ว่านี่แม่ทำแบบนี้กับลูกของหนูได้ยังไงยายจึงตอบกลับมาว่าที่เธอยังไปแต่งงานกับไอ้ขี้เมามีลูกออกมาก็พิกงพิการเธอพยายามทำให้เด็กคนนั้นมันหมดกรรมในชาตินี้ซึ่งใหม่ก็บอกว่าต่อไปนี้อย่ามายุ่งกับลูกของหนูอีกและอย่าหาว่าหนูไม่เตือนแล้วหนูจะไม่มีวันกลับมาที่บ้านหลังนี้อีกเด็ดขาดแล้วเธอก็พาลูกๆของเธอออกจากบ้านซึ่งยายก็ร้องห่มร้องไห้ที่ลูกของเธอนั้นทิ้งไปอีกแล้วแล้วขณะนั้นเองดวงวิญญาณของพิญญาก็มองเห็นทุกเหตุการณ์ผ่านตรงรูฝาผนังบ้านแล้วหนังก็ตัดมาที่บ้านของพวกเขาค่ะใหม่เนี่ยก็ได้พาพิมพ์และพัดกลับมาที่บ้านแล้วด้วยความสงสัยในตัวแม่พิมพ์เนี่ยก็ถามกับแม่ไปว่ามีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่าที่เธอนั้นเนี่ยยังไม่รู้ความจริงและเรื่องที่พวกหนูรู้เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่เสี้ยวเดียวที่รู้มาก็ได้แม่จึงถามกับพิมพ์ไปว่าพิมพ์รู้ได้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นพิมพ์จึงบอกว่าเธอกับพัดมองผ่ารูตรงฝาผนังนั้นแล้วแม่ล่ะเคยเห็นรูนั่นหรือเปล่าแม่จึงนึกย้อนไปในอดีตซึ่งเธอเคยเห็นรูนั้นเช่นเดียวกันแล้วเธอก็เคยไปส่องดูในนั้นพิมพ์จึงถามกับแม่ว่าแม่เคยส่องดูในนั้นไหมแต่แม่ก็บอกว่าเธอไม่เคยส่องเลยเรื่องราวตัดมาที่ตาและยายซึ่งในคืนนั้นยายก็ได้ยินเสียงออกมาจากรูเหมือนเดิมเธอโวกเวกโวยวายแล้วก็ลงไปข้างล่างซึ่งขณะนั้นเองตาก็กำลังจะเดินลงไปดูจู่ๆเสียงโทรศัพท์ของตาก็ดังขึ้นซึ่งคนที่โทรเข้ามาเนี่ยก็คือตำรวจรุ่นน้องคนนั้นนั่นเองและเขาก็ได้บอกกับตาว่าไอ้ลูกเจ้าสัวน่ะมันได้เสียชีวิตไปแล้วเพราะมีคนฆาตกรรมมันตำรวจรุ่นน้องคนนี้ก็เลยถามตาว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณตาเนี่ยอยู่ที่ไหนตาก็บอกว่าเขาเฝ้าลูกสาวอยู่ที่โรงพยาบาลนี่แกคิดว่าฉันเป็นคนทำเหรอตำรวจรุ่นน้องได้บอกว่าพี่อย่าพูดแบบนั้นสิเมื่อสิบห้าปีก่อนผมก็เคยช่วยพี่คดีลูกเขยของพี่ไปแล้วแล้วตอนนี้เราก็ได้หลักฐานใหม่แล้วด้วยซึ่งเป็นกล้องหน้ารถที่ถ่ายเหตุการณ์ได้ในคืนนั้นตอนที่ลูกเจ้าสัวเนี่ยลงมาจากรถซึ่งเขาเองเนี่ยนั่งอยู่ที่เบาะหลังแล้วเพื่อนของเขาก็เป็นคนขับจริงๆฉากก็ตัดไปที่ยายได้ยินเสียงมาจากห้องใต้บันได ยายจึงเปิดห้องใต้บันไดนั้นออกมา ซึ่งดวงวิญญาณของพิญญาก็อยู่ในนั้นแล้วก็เดินออกมาหายาย แล้วก็บอกว่ายายขาหนูกินนมหมดแล้ว หนูเป็นเด็กดีใช่ไหมคะ แล้วพิญญาก็วิ่งไปกอดยาย ยายจึงผลักพิญญาออกไปด้วยความกลัว หลังจากนั้นเธอจึงอ้วกใส่หน้ายาย และเมื่อตาลงมาตาเนี่ยก็ได้ถือปืนลงมาด้วย แล้วก็เห็นยายเนี่ยนอนหมอบอยู่กับพื้น ซึ่งจู่ๆตัวของยายเนี่ยก็ลุกขึ้นมาด้วยท่าที่บิดเบี้ยว แล้วจู่ๆยายก็กลายเป็นชายยุทธ และตามตัวของมันเนี่ยก็เต็มไปด้วยไฟที่กำลังแผดเผา ตาจึงยิงไปที่วิญญาณของชายยุทธ แล้วมันก็ล้มลง ซึ่งเมื่อตานั้นเข้าไปดูใกล้ๆ ถึงพบว่าคนที่ตายิงเนี่ยคือยายนั่นเอง ตาเสียใจเป็นอย่างมากที่เขาทำร้ายคนที่เขารัก เรื่องราวจึงย้อนไปในตอนที่ใหม่เนี่ยส่องดูรูนั้นค่ะ เธอโกหกลูกๆว่าเธอเนี่ยไม่ได้ดู ภาพที่เธอได้เห็นก็คือตอนที่พิญญาไปแอบอยู่ห้องใต้บันได แต่ยายไม่รู้ว่าพิญญาอยู่ในนั้น ยายเนี่ยจึงล็อกประตูห้องใต้บันไดแล้วก็บ่นว่าใครมาเปิดไว้แล้วไม่ยอมปิดเนี่ย แล้วยายก็เดินออกจากบ้านไป ซึ่งพิญญาก็พยายามเคาะประตู แล้วก็บอกว่าหนูอยู่ในนี้ แต่พ่อขี้เมาเนี่ยก็เมาก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็หลับไป หลังจากนั้นทุกคนก็มาเจอร่างของพิญญา ตาจึงจับตัวของกฤษที่นอนหลับอยู่ แล้วบอกว่ามึงชอบมากใช่ไหมเหล้าอ่ะ แล้วตาก็เอาเหล้านั้นสาดใส่หน้าของกฤษซึ่งจังหวะนั้นเองก็มีใครบางคนเนี่ยมาหยิบปืนของตา แล้วก็ยิงไปที่กฤษซึ่งนั่นก็คือใหม่ เธอฆ่าผัวขี้เมาด้วยมือของเธอเอง ตาจึงถามกับใหม่ไปว่านี่แกทำอะไรลงไปเนี่ย จากนั้นตาก็ช่วยอำพรางคดี เรื่องราวตัดกลับมาปัจจุบัน ตัวของใหม่ที่นั่งอยู่หน้ากระจกก็เอาลิปสติกสีแดงมาทาที่ปากของเธอ แล้วเธอก็ยิ้มอย่างน่ากลัว ราวกับว่าเธอนั้นมีอาการหลอนหรือเสียสติ เรื่องราวตัดมาที่พิมพ์ ซึ่งพิมพ์เธอก็กำลังนอนฮัมเพลงที่พิญญาเคยร้องให้เธอฟังตั้งแต่ตอนเด็กๆ และดวงวิญญาณของพิญญา เธอก็มานอนข้างๆตัวพิมพ์ แล้วก็จับมือพิมพ์ไว้ และเรื่องราวปริศนารูหลอนก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็จะเห็นว่าใหม่ผู้เป็นแม่
อ้าวเด็กๆทานกันได้แล้วจ้า
แล้วก็ตาและยายมีพฤติกรรมแปลกๆ
ขอน้ำตาลหน่อยดูจะกินปะ
เพื่อปิดบังเรื่องราวสะเทือนขวัญในอดีตของครอบครัวเขาทำให้หลานทั้งสองคนเนี่ยก็เกิดความสงสัย และอยากรู้ว่าอดีตของแม่เขาเป็นยังไง แล้วพ่อเขาคือใครแล้วทำไมแม่ถึงไม่เคยเล่าเรื่องตากับยายให้ฟังเลย
เคยส่องรูในแล้วพี่พิม
พัดเห็นอะไร
หนังเรื่องนี้ก็มีหลายปมที่น่าสนใจ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะสำหรับเราให้ เจ็ดจุดห้านะคะแล้วคนดูที่
พัด อย่าพูดแบบนี้ได้อีกนะ
ก็
เคยดูมาแล้วเนี่ยให้กี่คะแนนกันเอ่ยคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปได้เลยนะคะ
ไม่ได้ขาดพัดอยู่ตลอดเวลาพี่พิม
ก่อนจะไปฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ